สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ ก็ยินดีกับคนที่ถูกด้วยนะคะ ถูก 2 3 ล่างเนาะ แอดให้กลับนะคะ 3 2 2 3 เนาะ ก็เข้าตรงๆเลยนะคะ ส่วนบนไม่เข้านะคะ แอดก็ต้องขออภัยเนาะ เลขวิ่งก็หลุดนะคะงวดนี้ไม่เข้าเนาะ ตอนแรกแอดให้วิ่งล่างนะคะ เลข 2 แล้วแอดก็มาเปลี่ยนตอนชุดสรุปโค้งสุดท้ายก็คือเลข 3 นะคะ ก็ถือว่าเข้านะคะ สรุปก็คือเข้าทั้ง 2 ทั้ง 3 นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะกับคนที่ถูกเนาะ ผลรางวัลก็ตามนี้นะคะ ถ้าแอดจด 3 ตัวหน้า 3 ตัวท้ายผิดนะคะ ก็บอกแอดด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแอดคำนวณผิดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรไหนเข้ากันบ้างนะคะ มาดูงวดนี้เนาะที่แอดทำสรุปล่างให้นะคะ 2 3 มาตรงๆเลยนะคะ 2 3 จะหาปากกา เข้านะคะเนี่ย 2 3 ก็ยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าแอดบอกให้กลับเนาะตอนแอดสรุปวันออกนะคะ แล้วก็มีชุดไหนอีก มีชุดนี้เนาะ เข้า 3 2 นะคะ เอามาดูของชุดสรุปนะคะ ชุดสรุป 2 ตัวก็เข้าตัวนี้นะคะ แต่เข้าตัวกลับเนาะวันนี้เนาะ เข้า 2 3 เอามาดูสูตรถัดไปนะคะ แอดลงแค่ 3 คลิปมั้ง รู้สึกนะคะ เพราะว่าแอดเจ็บหนักเนาะ อ่ะงวดนี้เข้าตัวนี้นะคะ เข้า 2 3 วิ่งถูกนะคะ ออก 3 2 เอ้ย ออก 2 3 เนาะเข้าเลข 3 นะคะงวดนี้ รู้สึกจะมีแค่นี้มั้ง เพราะว่าทำแค่ 3 คลิป ถ้าเป็นของสูตรนี้นะคะ เดี๋ยวแอดทำต่อให้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดไปดู3ตัวหน้า3ตัวท้ายว่าแอดจดถูกหรือเปล่านะคะ แล้วเดี๋ยวแอดมาไล่ตัวเด่นตัวดับให้นะคะ จับด้วยแต้มเนาะ อันนี้ของวันที่2เนี่ยตัวนี้มันมากับสูตรนี้ในนะคะ เนี่ยมันมา46มันก็เข้า46ตรงๆวันนี้นะคะ แอดก็เลยที่แอดสรุปเนาะแอดก็ให้กลับด้วยนะคะ เพราะว่าชุดอันเนี้ยมันมา46อันเนี้ยแอดก็ว่ามันน่าจะมา23มันก็มา23จริงๆนะคะ อ้าวขออภัย ผิดชุดนี้เนาะ23นะคะ ตรงๆ อันนี้32เนาะ แล้วก็สูตรนี้ ส่วนบนแอดจับสูตรผิดนะคะ แอดเลือกสูตรตัวเด่นผิดเนาะมันก็เลยทำให้ผิด เดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะลงล่างให้ก่อนนะคะ อ่ะ ก็ยินดีกับคนที่ถูกด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ